เค หัวหน้าช่าง ท่านทองสุขกำลังทำสถาน ทำตอนนี้ตีเหล็กเออวันนี้ว่าจะไปซื้อไอ้ อ่าอะไรนะสีละยิบซ้ำผมก็ติดงานสอนไงข้าวยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวเราไปดูกันช่วงเที่ยง โอเคเนี่ย ท่านมหาท่านกำลังทำที่โครงเหล็กเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอากระจกมาติดครับ ตรงเนี้ยสามช่องแล้วยิบซ้ำ ติดบนล่าง แล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็ติดฝ้าวันนี้ให้ฝ้าเขามาติดต่อน้ำมาทำฝ้าเนาะ ตรงนี้เราก็จะทำตรงนี้จะเป็น โรงอาหาร อ่านะฮะ นี่ ก็น่าจะ ได้แค่นี้ฮะเงินทั้งหมด เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวไปดูตรงห้องน้ำ ก็ปรับ หมดแล้วโอเค ตอนนี้ย่าช่างกำลังทำงานไอ้หนูไหนบอกว่าเสร็จเมื่อวานนี้วะ ครับ
มันแก๊ปมันไม่ได้แก๊ปมันหมดครับผมซื้อเข้ามา
เออ
แก๊ปไม่พอนี่กำลังจะเสร็จ
เออโอเค
เราเคลียร์ความสะอาด
ครับ นี่ห้องนะครับ อืมปูกระเบื้อง ติดแอร์ สามห้อง เสร็จ อ่า ไอ้นี่ก็พออยู่เนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็ ติดบัวฮะเพื่อจะทำวันที่ยี่สิบสองฮะ นี่ก็เรียบร้อยติดแอร์ห้องน้ำ ที่นอน นี่ก็ห้อง เอาแล้วใครเปิดห้องนี้ไว้ นี่ห้องตู้เย็นดูไหนที่นอน เตียงนะฮะ แอร์ สี่ห้องนี้จะเหมือนกันหมดนะฮะ เออ โอเค เดี๋ยวเด็กมาทำความสะอาด เนี่ยฮะ จะเป็นสถานธรรมแห่งปัญญานะฮะ ฐานิดาออิสระ เราจะสอนธรรมะกันข้างหลังนี่จะปลูกผัก ปลูกอะไรนี่หลานมาเฝ้านะฮะ เนี่ยไปถึงบ้านหลังขาวเลยนะฮะ ที่เหลือ นี่ซื้อถังขยะซื้ออะไรมาลง ต้นน้อยหนาแล้วก็ทำ โซลาร์เซลล์เจาะบาดาลหมดไปเจ็ดหมื่นฮะรวมทั้ง เครื่องปั่นใช้สองระบบปลูกผักปลูกหญ้าด้วยนี่ห้อง อ่าสี่ห้องนอนเฮ้ย ห้องใหญ่ฮะตรงนี้ เตียงเพิ่งเอามาลง ส่วน ของพวกตู้เย็นพวกอะไรวางไว้นี่ตรงนี้ยังไม่สำเร็จใช่ไหมเนี่ย อืมเขาปิดไว้ เออ ที่ห้องหกติดแอร์ ตู้เย็นอะไรเนี่ยมองไม่เห็นเลย สะท้อนหมดอ๋อนี่ไง แล้วตู้เย็นไปไว้ไหนกันหมดอ๋ออยู่ตรงมุมนู้นตู้เย็น ตู้เย็นมุมนู้น ยังไม่ลงของ ฮะเพราะว่าห้องยังทำความสะอาดไม่เสร็จ โอเคนี่ถังขยะเดี๋ยวเด็กมาล้าง ถังขยะต้องมาติดกระจก ติดกระจกตรงนี้อีกฮะ เนี่ย โอเค วันเกิดผมก็จะมีลูกศิษย์ที่จองห้องพวกนี้ไว้แล้วอยู่เย็นๆสบายๆนะบรรยากาศดีมากมีสตงมีสตอมีอะไรหมดเลย อย่างนู้นเราจะทำสวนกัน สถาน สถานแห่งปัญญานะฮะสถานธรรมแห่งปัญญาก็คือสถานธรรม ธรรมธรรมแห่งปัญญานะฮะ เออ อ่าไม่ใช่ทำ ทำไอ้แบบนั้น ทำปฏิบัติอันนี้ธรรมแห่งปัญญา ไอ้เบนซ์ทำอะไรอ่ะ ตัวนี้ก็ไว้อาศัยลูกศิษย์ลูกหาที่เขาจะมาปลูก นอกดาวอยู่นะฮะ เพื่ออยู่สถานที่ที่มันบรรยากาศดีฮะนู่น บรรยากาศดีมากลมเย็นไม่ร้อนฮะที่เนี่ย ก็โอเคให้เป็นแหล่งที่เดียวในโลกฮะที่สอนเรื่องปัญญาไม่มีการปฏิบัติไม่มีพิธีกรรมอะไร ซับซ้อนไม่มีการจะต้องมานั่งสวดมนต์ ทำนู่นทำนี่ใครอยากทำสมาธิเล่นๆสนุกสนานก็ทำไปแต่ไม่ใช่เอาเป็นเอาตายนะฮะนั่นสตอเต็มไปหมดเลย นะครับโอเค โอเคครับห้องน้ำรวมก็มี นี่ตรงนั้นเดี๋ยวจะสร้างบ้านแม่ แม่สาวิตรีไว้ตรงนั้น เออแกนั่นแล้ว เบนเบนน้ำล้นแล้วเบน เบน โอเคนะครับเรียบร้อย ทำน้ำ